วันนี้จะมาแนะนำวิธีโค้งหัวซินแอล สามสิบสองไปปลายเนาะท้ายสามสิบเก้าเกือบสี่สิบทุกคนก่อนเริ่มแรกนี่เราก็ต้องเอาอันนี้ออกเกตท้ายเกตท้ายเราต้องดึงออกก่อนจ้าเกตท้ายเราต้องดึงออกหลังจากนั้นเราก็เบิ้งทั้งตีนให้มันเพียงกันเนาะนี่ดึงลงทางนี้มันเพียงกันแล้วก็ลูบขึ้นมา มันเพียงกันแบบซีเนาะท้ายไซส์นี้จะให้ลื่นกันประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อหรือว่ารูดกันนี่ก็ได้เนาะนี่นี่นี่เห็นบ่ประมาณนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเออบ่ให้ไกลแบบซีจนเดินไปซินจะกว้างโพดเนาะประมาณนี้พอดีงาม แล้ววันนี้เออนี่ในปึ้มก็มีบอกเนาะเฮาก็มาต่อกลางก่อนแล้วเฮาก็มาปลายเห็นบ่ทุกคนเฮามาปลายเฮามาปลายแล้วเฮาก็จะมาโค้งหัวแบบนี้อันนี้นุ่งขวาหาซ้ายคือกันกับในปึ้มเลยเดี๋ยวเฮาก็จะมาโค้ง ไซส์นี้เด้ออยากเอาลง ซี่เนาะถ้าว่าผู้ใดที่แบบว่าตุ้ยมีหน้าท้องใหญ่ท้องเบหลายเนาะเอาลงซี่อันนี้แต่แม่หนูนี่จะเอาลงสามไปปลายเด้อนี่ เฮาก็แทกจากตัวนี้ลงทุกคนสามไปปลายแล้วก็เปิดโค้งทางในแล้วเฮาก็ไปต่อนี่กัน โค้งหัวมีให้เบิ่งในปึ้มเนาะการโค้งหัวมีให้เบิ่งในปึ้มตัวนี้เราจะเอาลงเครื่องนิ้ว โซนนี้เอาลงเครื่องนิ้วทุกคนนี่แล้วเบิ่งการวางไม้บรรทัดเนาะในปึ้มก็จะมีบอก ให้ละเอียดจ้าสำหรับการโค้งหัวซิน นี่ แบบนี้หลังจากนั้นเออโค้งหัวหน้าแล้วเราก็จะไปต่อโค้งหัวทางหลังนี่นี่โค้งหัวทางหลังแบบนี้เลยมีบอกให้ มีบอกให้ตามปื้มจ้า โอ้ยชิ้นอันนี้จะแข็งเนี่ยจักหน่อยเลยทุกคนเป็นชิ้นโรงงานเป็นชิ้นก๊อกเนาะนี่เราก็จะมาแปะบรรทัดใส่ในนี้แล้วเราก็เบิ้งกามันโค้งงามมาเลยทุกคนมันโค้งงามแล้วเราก็เอาตัวนี้มันขึ้นโพดเราก็ดึงลงจักหน่อยแล้วเราก็โค้งปืดไป ปืดไปแบบนี้อืมนี่จะเราโค้งทางหน้าแล้วทางหลังแล้วเราก็ไปโค้งทางหน้า การโค้งทางหน้ามันก็จะมีบอกการวางไม้บรรทัดให้เราทุกคนเนาะว่าเฮ็ดแบบใดนี่วางบาทที่หนึ่ง วางบาทที่สองแล้วก็ย้ายมาเนาะเฮ็ดแบบใดแบบใดแล้วก็มีวิธีการเข้าหัวเข้าหางนำเด้อทุกคนเด้อนี่ผู้ใดที่บ่เป็นบ่เคยไปเรียนในโรงเรียนเนาะหรือว่าเข้าหัวบ่งามหูบานหูเงิ่งมันอย่างต่างๆเด้อสามารถเอาไปเบิ่งกันได้เนาะเพราะว่าหลายคนเอาไปนำใช้แล้วเข้าหัวงามจ้าเข้าหัวสวยงามนี่เห็นบอกวิธีการโค้งแม่หนูก็จะโค้งแบบซื้อมาพี่เป็นสองเทือเนาะสองเทือแล้วมาฮอดเกตใหญ่นี่เฮาก็จะคอยโค้งขึ้นบาดนี้นะเห็นบอกนี่จะคอยเอาบรรทัดโค้งขึ้นแล้วบาดนี้ก็ได้เฮ็ดแบบนี้แหละ การเบิ่งให้มันสวยมันงามทุกคนการโค้งหัวนี่ได้สำคัญอ่ะอันสิ้นจะนุ่งงามนุ่งขี้ลายเนาะสิ้นจะเย็กจะตอนจะเตยจะหยังก็แล้วแต่ทุกคนสำคัญแฮงก็คือการโค้งหัวหนึ่งลายเกตท้ายเกตแอวให้มันเปี้ยแล้วเนาะการโค้งหัวก็ให้เปี้ยความกว้างก็ให้เปี้ยทุกคนเออใบซอกใบสิ้นนี่ก็ให้มันเป๊ะให้มัน เพราะฉะนั้นนี่สำคัญแฮงเฮาต้องมีคู่มือเด้อถ้าผู้ใดที่อยากหยิบเครื่องเป็นนะเพราะว่าคู่มือตัวนี้เนาะคู่มือการหยิบชิ้นหรือว่าปึ้มพลิกชีวิตสร้างนี่สูตรแม่หนูนี่ผู้สูตรนี้หยิบเป็นหยิบงามทุกไซส์นี่ทุกคนเออมันจะมีครบสูตรบ่ว่าจะเป็นความกว้างของซิ้นเนาะเออความกว้างการโค้งหัวหัวเก็ตมันอย่างต่างๆนี่อันนี้ แอล สามสิบสี่ เนาะจะมีความกว้างให้จะมีการโค้งหัวให้ตัวนี้ แอล สามสิบห้า เนาะท้ายสามสิบหกมีความกว้างมีการโค้งหัวให้สิ้นกว้างเท่าใด แอล สามสิบแปดท้ายสามสิบเจ็ดเนาะความกว้างเท่าใดโค้งหัวเท่าใด แอล สามสิบแปดท้ายสามสิบห้านี่เห็นบ่ทุกคนเขาจะเอาความกว้างเท่าใดโค้งหัวเท่าใดแล้วก็วิธีการหยิบมันอย่างต่างๆ ก็จะมีให้แล้วก็เรื่องวิธีการหยิบนี่การหยิบจุดทดลองนี่วิธีทดลองมันอย่างนี้อยู่ในนี้วิธีการวางซิ้นนี่เรื่องตัวนี้ตัวนี้เนาะเรื่องของหัวเก็ตตัวนี้จะมีครบทุกไซส์เลยเด้อนี่ผู้ใดสนใจก็สั่งได้ศูนย์สองศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งห้าแปดเก้าห้าสี่เนาะส่งได้ทั่วโลกบ่ว่าจะอยู่ใส่ก็แล้วแต่ทุกคนส่งให้ได้ทั่วโลกเด้อสำหรับปึ้มหัวนี้โปรราคาห้าแสนเก้าสิบเก้าพันกีบช่วงเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นปิดเดือนนี้คือเบิดแล้วเบิดเลยเดี๋ยวทุกคนเดินจะเป็นราคาใหม่ทันทีเนาะสนใจสั่งด่วนจ้า ได้ปึ้มไปแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเนาะทุกคนเนาะหยิบเป็นหยิบงาม เพราะว่าเป็นสูตรที่เข้าใจง่ายนี่ ราคาก็โคตรถูกโคตรคุ้มอีก